สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะเดี๋ยววันนี้เรามา preview ในกลุ่มของกลุ่มSoft Commodity กันนะคะตัวนี้ก็จะเป็น CPF นะคะงบในไตรมาส 4 ก็ น่าจะเห็นการปรับตัวลดลงนะคะจากที่เคยมีการ แชร์ให้ฟังไปแล้วนะคะซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็จะเห็นการปรับตัวลดลงทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะคะเพราะว่า เราก็ได้มีการอัปเดตเรื่องของราคากันมาต่อเนื่องเนาะเราก็เห็นทิศทางแล้วล่ะค่ะว่า แนวโน้มของผลการดำเนินงานอาจจะชะลอลงนะเมื่อเทียบกับไตรมาส 3นะคะจากที่เราสังเกตจากราคาของผลิตภัณฑ์ในประเทศหลักๆที่ CPF มีธุรกิจอยู่นะคะทำให้เรามีการประเมินกำไรในไตรมาส 4นะคะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านบาทนะคะลดลง 51% Year on Year แล้วก็ 60% Q on Q แล้วก็ถ้าไม่รวมกับรายการที่เป็น one time หรือว่า non core item นะคะตัว core profit น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 ล้านบาทนะคะลดลง 75% Year on Year แล้วก็ 74% Q on Q นะคะ สาเหตุหลักๆนะคะถ้าเรามาไล่เรียงในแง่ของค่าเฉลี่ยของราคาผลิตภัณฑ์ในไตรมาส 4เนี่ยเราก็จะพบว่า ราคาของกลุ่มธุรกิจสุกรเนี่ยมีความผันผวนมากที่สุดนะคะแล้วก็มีการปรับตัวลดลงนะทั้งในไทยเนี่ยที่ลดลงมาอยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ย61บาทนะคะ ลดลง 4% Q on Q แล้วก็ในเวียดนามเนี่ยก็ประมาณ
อืม
56,600 ดองนะคะลดลงประมาณ 15.5% แล้วก็ในจีนเนี่ยก็ลดลงไป 17% Q on Q มาอยู่ที่ 11.7 หยวนต่อกิโลซึ่งณระดับนี้ก็เป็นระดับที่ต่ำกว่าต้นทุนการเลี้ยงนะคะก็ทำให้performance เนี่ยน่าจะชะลอลงนะคะถ้าเรามาดูในส่วนของธุรกิจไก่เนี่ยในธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยราคาเฉลี่ยของไก่เนื้อเนี่ยตอนในช่วงไตรมาส 4เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37.2 บาทต่อกิโลนะคะก็ลดลงประมาณ 5% เนาะในอันนี้ ในก็ต้องถือว่าน้อยกว่าเมื่อเทียบกับธุรกิจสุกรแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวช่วยสักเท่าไหร่ในขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของ ต้นทุนฟีดนะคะซึ่งถ้าดูเฉลี่ยเนี่ยเราก็จะพบว่าราคาข้าวโพดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงประมาณ 4.8% แต่ว่ากากถั่วเหลืองเนี่ยค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ประมาณลดลงไปแค่ 0.7 นะคะก็เห็นชัดว่า Margin ก็คงจะ squeeze ลงตามแนวโน้มของราคาที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยธุรกิจในจีนเนี่ยนอกเหนือจากมี ผลกระทบกับในแง่ของยอดขายนะคะซึ่งเราคิดว่าน่าจะปรับลดลงประมาณ 8% year on year แล้วก็ 2% Q on Q เนี่ยมาอยู่ที่ 1.36 แสนล้านบาทเนี่ยมันก็จะมีส่งผลกระทบในส่วนของกำไรจากบริษัทย่อยที่ contribute ในส่วนของ equity เนี่ยด้วยนะคะเพราะว่าธุรกิจสุกรของจีนเนี่ยจะCPF จะรับรู้ผ่านทาง equity income นะคะซึ่งเราคิดว่าก็จะปรับลดลงประมาณสัก 50% year on year แล้วก็ 21% Q on Q นะคะอันนี้ก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นการชะลอตัวของ earning ในช่วงไตรมาส 4 นะคะแต่เราคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวในช่วงไตรมาส 1 ของปีนี้นะคะแล้วก็ถ้ามองทั้งปีเนี่ยตัว กำไรสุทธินะคะของปี 2025 เนี่ยน่าจะจบที่26,000 ล้านบาทโดยประมาณนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
34% year on year นะคะอันนี้เป็นผลดีจากผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงครึ่งปีแรกนะคะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของ supply ที่ shortage ไปช่วงหนึ่งเนื่องจากผลกระทบจากโรคระบาดนะคะก็ ในครึ่งหลังเนี่ยทิศทางก็ ผ่อนคลายลง supply มากขึ้นราคาก็ปรับตัวลดลงนะคะในขณะที่ demand โดยรวมอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนักนะคะตามภาพรวมของเศรษฐกิจนะคะทีนี้สำหรับในปีนี้เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยเห็นทิศทางที่ดีนะคะก็คือ demand เริ่มฟื้นขึ้นมานะคะ ตามช่วงที่จะเข้าสู่ เทศกาลตรุษจีนในหลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะไทยเวียดนามนะคะแล้วก็จีนก็เห็นการ
อืม
rebound ของราคาโดยภาพใหญ่นะคะในขณะที่ฝั่งต้นทุนก็ยังค่อนข้างทรงตัวนะคะโดยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังถึงการฟื้นตัวของ earning ในไตรมาส 1นะคะ นอกเหนือจากธุรกิจปศุสัตว์ Livestock แล้วเนี่ยผู้บริหารก็มีการ mention ถึงธุรกิจ การฟื้นตัวของธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะต้องบอกว่า CPF ก็ อยู่ระหว่างการ restructure ของธุรกิจสัตว์น้ำเนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานหลายปีทีเดียวทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น ไทยหรือว่าเวียดนามที่อินเดียนะคะตอนนี้ก็น่าจะเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามองทั้งปีเนี่ยผู้บริหารก็ค่อนข้างมอง positive ว่าแนวโน้มของการเติบโตของรายได้เนี่ยน่าจะเห็นในระดับ 5-6% ในขณะที่ ในไทยนะคะอาจจะโตแค่เพียง 2-3% เพราะฉะนั้น contribution จะมาจากธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลักนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารให้ภาพนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยมุมมองของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราอาจจะ cautious กว่าบริษัทนะคะเราคิดว่าประเด็นเรื่องความผันผวนแล้วก็เรื่องของค่าเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอื้อสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
demand ในประเทศอาจจะดูไม่ได้แข็งแรงมากนะคะเราอาจจะยัง keep เรื่องของการเติบโตของรายได้อยู่ในกรอบประมาณ 1-2% เช่นเดิมนะคะแล้วก็มองเรื่องของกำไรอาจจะ soft ตัวลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะด้วยความที่ เรื่องของราคาในประเทศแล้วก็รวมไปถึงประเทศอื่นๆที่ใกล้เคียงเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางแบบ normalize แล้วก็ stabilize มากขึ้นนะคะผลของโรคระบาดน่าจะผ่อนคลายลงนะคะก็อาจจะไม่ได้มองว่าจะเห็นการเติบโตสำหรับในปี26นะคะแล้วก็ มองว่า catalyst สั้นๆเนี่ยอาจจะต้องผ่านในช่วงงบที่ ค่อนข้าง soft ลงไปก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเห็นทิศทางที่ดีขึ้นข้อเด่นที่เราคิดว่า
เข้าใจ
CPF มีเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ yield นะคะที่คิดว่าupcoming yield เนี่ยอาจจะดูค่อนข้างเด่นหน่อยเพราะว่า ด้วยผลการดำเนินงานของ 2025 อย่างไรก็ตามก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ดีของ CPF เพียงแต่ว่าอาจจะท้ายๆปีอาจจะแผ่วลงด้วยราคาที่ผันผวนอย่างที่เรียนไปนะคะอันนี้ก็ยังเป็นข้อดีอยู่ส่วนเรื่องของราคา target price นะคะเรามีการ fine tune ลงมาอยู่ที่ 22.5 นะคะจากเดิมที่ 24.4 เพราะว่า มีการ incorporate เรื่องของราคา target ของ CPALL แล้วก็ CPAXT ที่เรามีการปรับไปในช่วงก่อนหน้านะคะเพราะว่าเราใช้ valuation วิธี sum of the part นะคะโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะยังคงคำแนะนำเช่นเดิมก็คือ neutral นะคะส่วน result เนี่ยจะประกาศช่วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะบอม
ครับพี่ที่ผมถามนิดนึง3เรื่องเรื่องแรกเลยอ่ะคือตัวราคาหมูเนี่ยอ่ะ70 บาทกิโล 15% เมื่อเทียบกับ Q4 นะครับถามพี่ทิพย์นิดนึงคือโดยสถิติแล้วอ่ะเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเวลามันเล่นกันเรื่องไก่เรื่องเป็ดหรือว่าเป็นเรื่องหมูแบบเนี้ยมัน
อืม อืม
range ของการเด้งเนี่ยมันผมเข้าใจว่าแต่ละรอบมันคงไม่เท่ากันเนาะ นะครับ
ใช่
คือรอบนี้มันเริ่มพอดีผมไม่ได้ตามนะพี่ขออภัยมันเริ่มเห็นสัญญาณเด้งมาสักระยะหนึ่งยังหรือจริงๆตอนนี้มันเด้งมาแล้ว
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เด้งมาสักระยะหนึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งเนี่ยคือถ้าย้อนความนิดเดียวก็คือว่า
อืม
พอราคามัน correct ลงไปค่อนข้างแรงในช่วงเดือนตุลาเนี่ยมีความร่วมมือของผู้ประกอบการมากขึ้นในการ
อา
control supply ในการกระตุ้น demand แล้วก็เป็นช่วงยังไงก็ตามช่วงไตรมาส 4มันก็จะมี demand เพิ่มขึ้นตามฤดูกาลอยู่บ้างนะอันนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณที่ค่อยๆฟื้นตัวมาต่อเนื่องนะคะราคาค่อยๆขยับจากช่วงแบบ50กว่าบาทขึ้นมาจนถึงประมาณ70บาทณปัจจุบัน เราคิดว่าระยะเนี้ยมันยังมี room ได้อีกนิดหน่อยแต่เราไม่ได้คิดว่ามากนักเพราะว่าโดยรวมๆของ demand มันไม่ได้แข็งแรงเพียงไม่ได้แข็งแรงมากแต่มันมี เขาเรียกว่า demand ตาม seasonal ที่เฉพาะตัวเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะลากไปจนถึง ตรุษจีนนี่แหละแล้วก็ถ้าเรามองในเบื้องต้นเนี่ยตอนเนี้ย rebound มาจากช่วงค่าเฉลี่ยของไตรมาส4เนี่ยประมาณ 15% เราคิดว่าอาจจะมี room อีกสัก 4-5% เนาะ จากวันนี้จนถึงภาพรวมของทางไตรมาสนะคะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเด้งขึ้นไปถึงแบบ80บาทอย่างที่เราเคยเห็นในช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ยอาจจะ
อืม อืม
มีโอกาสเป็นไปได้น้อยค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น half on half ดูสู้ปีที่แล้วไม่ได้จาก base effect ตรงๆเลยพี่สรุปเลยประมาณนี้
ไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับอ่ะได้ครับ
ค่ะ